ครับเรียนประธานที่เคารพผมชัชวาล อภิรักษ์มั่นคงผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นเขตสามพรรคก้าวไกลวันนี้ขออภิปรายสนับสนุนญัตติการตั้งกรรมาวิกรรมาธิการวิสามัญ แก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกินของพี่น้องประชาชนผมเล็งเห็นว่าเรื่องที่ดินทำกินยังเป็นอุปสรรคสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกร ท่านประธานครับ ประเทศไทยเราแห่งนี้ไม่ใช่บ้านที่อบอุ่นสำหรับพวกเราทุกคน ทุกวันนี้ยังมีพี่น้องที่ประสบปัญหาเรื่องที่ดินทำกินกว่า เจ็ดสิบ หนึ่งจุดสอง ล้านคน และที่ดินยังมีปัญหาในเรื่องของข้อกฎหมายอีกกว่า สิบสาม ล้านไร่ และที่สำคัญนะครับว่าประเทศไทยยังมีปัญหาในเรื่องของการยึดครองที่ดินที่มีความเหลื่อมล้ำเป็นลำดับต้นๆของโลก หากพวกเราในที่นี้นะครับยังจำได้ครั้งหนึ่งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ลุกขึ้นอภิปรายในสภาแห่งนี้เกี่ยวกับทฤษฎีกระดุมห้าเม็ดซึ่งกระดุมเม็ดแรกที่คุณพิธาได้พูดถึง นั่นก็คือปัญหาในเรื่องของที่ดินทำกินครับถ้าหากวันนี้เราสามารถจัดการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินเกาให้ถูกที่คันเราเชื่อมั่นว่าปัญหาอื่นๆจะสามารถแก้ไขได้อย่างง่ายดาย ท่านประธานครับ ผมเป็นสสจังหวัดขอนแก่นสมัยแรกก่อนหน้านี้ผมไม่ทราบหรอกครับว่าพี่น้องในพื้นที่มีปัญหาอะไรบ้างจนกระทั่งผมได้มีโอกาสลงไปพูดคุยไปรับฟังปัญหากับพวกเขา ผมถึงได้รับทราบว่า พี่น้องที่อยู่ในเขตสามขอนแก่นมีปัญหาในเรื่องของที่ดินทำกินโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องในเขตอำเภอกระนวน เกือบครึ่งหนึ่งของอำเภอกระนวนครับพี่น้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินทำกิน ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้ไม่ดิ้นรนนะครับแต่พวกเขาต่อสู้มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่นบางครอบครัวต่อสู้กันมา สามสิบถึงสี่สิบ ปีเริ่มเหนื่อยเริ่มท้อในหลายๆครอบครัวเริ่มมีการพูดคุยกันครับว่าตกลงชาตินี้จะได้เห็นกับคนอื่นหรือไม่ว่ากรรมสิทธิ์ที่ดิน เป็นอย่างไร เกือบครึ่งหนึ่งของพื้นที่ในอำเภอกระนวนครับท่านประธานอยู่ในนิคมสหกรณ์ นิคมสหกรณ์ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั่นคือนิคมสหกรณ์ดงมูลหนึ่งและดงมูลสอง ซึ่งจดทะเบียนจัดตั้งอย่างถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งผมก็ยังไม่เกิดนะครับท่านประธานกินพื้นที่รวมกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่ ท่านประธานเชื่อไหมครับว่า กฎหมายเรื่องที่ดินเหล่านี้ที่อยู่ในสหกรณ์นิคมอันแท้จริงแล้ว น่าจะสามารถแก้ไขได้อย่างง่ายดายแต่จนถึงทุกวันนี้ปัญหานี้ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขเลยผมเลยอยากจะชวนมองย้อนกลับไปครับว่าลำดับขั้นตอนของปัญหาของที่ดินที่อยู่ในนิคมสหกรณ์เกิดขึ้นได้อย่างไร มองย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับท่านประธาน มีมติคณะรัฐมนตรีให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับตั้งเป็นพระราชกฤษฎีกาในการจัดตั้งนิคมจึงเป็นที่มาของการมีนิคมทั่วประเทศอีกทั้งยังได้มอบหมายให้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมป่าไม้นะครับยกกฎกระทรวงในการเพิกถอนป่าสงวนป่าสงวนที่เป็นป่าเสื่อมโทรมที่ไม่สามารถนำกลับมาเป็นป่าที่สมบูรณ์แบบได้เอาที่ดินส่วนนี้ไปจัดสรรให้กับพี่น้องที่อยู่ในเขตนิคมสหกรณ์ ต่อมาครับท่านประธานในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็มีมติคณะรัฐมนตรีออกมาแบบเดียวกันเนี่ยครับแต่ณขณะนั้นไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมสหกรณ์และกระทางกรมป่าไม้ไม่ได้ดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเนื่องจากว่ามีผู้มีอำนาจที่อยู่ในทีมผู้บริหารนะครับมีที่ดินอยู่ในนิคมสหกรณ์เป็นจำนวนมาก เกรงว่าตัวเองจะเสียผลประโยชน์เพราะถ้าเกิดดำเนินการจัดตามตามมติครม.จะต้องทำตามพรบจัดสรรที่ดินทำกินปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งจะสามารถถือครองได้ครอบครัวหนึ่งไม่เกิน ห้าสิบ ไร่เท่านั้นจนกระทั่งมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็มีมติครม.แบบเดียวกันครับ เหมือนกับปี สองพันห้าร้อยสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แต่ก็ไม่ได้มีการดำเนินการใดๆเกิดขึ้นจนกระทั่งมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับรัฐบาลคสช.ชื่อก็บอกแล้วครับว่าชอบมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้กับพวกเรารัฐบาลคสช.มีนโยบายในการจัดที่ดินในรูปแบบใหม่ครับท่านประธานโดยเอาที่ดินทั้งหมดที่อยู่ในเขตนิคมสหกรณ์ทั่วประเทศ ที่มีกว่า หนึ่งล้านห้าแสนไร่เป็นกลุ่มเป้าหมายเพื่อนำมาจัดที่ดินให้กับชุมชนตามนโยบายรัฐบาลคสช.หรือที่พวกเราเรียกว่าโครงการนโยบายที่ดินแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งในข้อกฎหมายก็ไม่ได้มีมาตราไหนเลยนะครับที่เอื้อประโยชน์หรือว่าเข้าข้างภาคประชาชนแต่กลับเป็นการลิดรอนสิทธิ์ของประชาชนอย่างเห็นได้ชัดเช่น โครงการคทช.ที่ให้เฉพาะสิทธิ์ในการทำมาหากินแต่ไม่ให้กรรมสิทธิ์หรือไม่ให้สิทธิ์ในการเรียกร้องกรรมสิทธิ์ในที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนมีหนำซ้ำครับที่ดินยังเป็นของรัฐเหมือนเดิมและยังต้องทำตามคำสั่งของอธิบดีถือธรรมสิทธิ์ได้เพียงแค่ถือถือสิทธิ์ในที่ดินทำกินได้เพียงแค่ครอบครัวละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ท่านประธานครับ เ เรื่องเหล่านี้ เป็นปัญหากับพี่น้องชาวอำเภอกระนวน ถ้าหากดำเนินการตามเรื่องของคทช.ทุกวันนี้หลายๆครอบครัวทำกินเกิน ยี่สิบ ไร่ครับ ซึ่งก็ไม่เกิน ห้าสิบ ไร่ตามพรบจัดที่ดินทำกินปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แน่นอน คำถามครับถ้าเกิดเป็นพวกเราทุกวันนี้มองย้อนกลับไปบ้านที่เราอยู่ทุกวันนี้ที่นาที่ไร่ที่พวกเราไปทำมาหากินกันอยู่ทุกวันมาวันพรุ่งนี้มันกลับเปลี่ยนมือไม่ใช่เป็นของพวกเราพวกเราจะรู้สึกอย่างไรครับ หรือเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับที่ชุมชนโนนหนองลาดตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ชุมชนแห่งนี้มีชุมมีบ้านเรือนพี่น้องประชาชนประมาณ สี่สิบ หลังคาเรือนเท่านั้นนะครับแต่ก็ไม่มีเอกสารกรรมสิทธิ์ใดๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานส่วนท้องถิ่นอบตอบจก็ไม่มีหน่วยงานไหนที่กล้าเข้ามาดูแล ในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเนื่องจากติดในเรื่องของข้อกฎหมายถามจริงๆครับว่าพวกเราจะปล่อยให้พี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิตแบบนี้ต่อไปจริงๆเหรอครับ ท่านประธานครับ นี่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องยุ่งยากอะไรเลยครับถ้าหากมองว่ามันคือการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน รัฐบาลสามารถจัดการได้อย่างง่ายดายและน่าจะเป็นการดำเนินการที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดในการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินซะด้วยซ้ำไป การประกาศยกเลิกกฎกระทรวงคืนกรรมสิทธิ์ในที่ดินสร้างโอกาสและให้อนาคตให้กับพี่น้องประชาชนอยู่ที่ว่าพวกเราจะกล้าทำกันหรือไม่ครับ ท่านประธานครับ ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นนั่นก็คือปัญหาในเรื่องของความเหลื่อมล้ำในการถือครองที่ดินที่ประเทศไทยถือว่าอยู่ในระดับต้นๆของโลกประชาชนกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีที่ดินทำกินครับและที่ดินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตกอยู่ในมือของคนรวยซึ่งมีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศนี้ นี่คือกระดุมเม็ดแรกหากพวกเราติดผิดทุกอย่างจะผิดไปกันหมดครับเรื่องพื้นฐานแค่นี้หากวันนี้พวกเราไม่กล้าทำพวกเราจะคาดหวังให้ประเทศไทยก้าวหน้าไปได้ไกลมากกว่านี้ได้อย่างไรครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ต่อไปท่านทินพลศรีทะเรศครับ
กราบเรียนท่านประธาน